ค่ะกราบสวัสดีงามๆพ่อแม่พี่น้องป้องไปทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะมื้อนี้แอดก็สิได้มาตาม โตดีโตเด็ดเนาะค่ะจาก พ่อหมอธรรมเนาะค่ะพี่น้องค่ะซึ่งเลขเพิ่นก็แม่นยำเนาะค่ะพี่น้องเนาะสำหรับเลขหมอธรรมเฮาเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะสำหรับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเนาะค่ะที่เขามาเบิ่งมาชมในคลิปนี้แล้วเนาะค่ะแอดก็ฝาก กดไลค์กดแชร์ให้นำเด้อค่ะ เพื่อสิบ่ได้พลาดข่าวสารดีๆเด็ดๆจากทางช่องเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะสำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่เนาะค่ะก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะค่ะพี่น้องเนาะเพื่อสิบ่ได้พลาดข่าวสารดีๆเด็ดๆเนาะค่ะพี่น้องค่ะค่ะวันนี้แอดก็สิพาไปหาหมอธรรมพร้อม ๆ กันเลยค่ะ ค่ะ คุณพ่อคะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ เป็นจังไดเนาะงวดนี้มาตามแนวทางฝากตอนพ่อแม่พี่น้องปองป่ายเฮาค่ะ
อืม หมอธรรมก็ <coughs> แนวอยู่นำอาจารย์ต้นเศรษฐีเนาะ
ค่ะ
คันเพิ่นพาไปนั่งก็จั่งค่อยได้ไป
อืม
คันเพิ่นบ่พาไปก็บ่ได้ไป
ค่ะ
บาดนี้ก็ งวดนี้เพิ่นยังบ่ทันได้พาไป แต่ว่าเมื่อคืนวานนี่
อืม
คืนวานฝันเด้
ค่ะ
ฝันดีอยู่ดอก ฝันว่าอั่น เขาเจ้าเอาทองมาแจก
อืม
ห้วยอาจารย์ต้นซั่นดอก ผมฝันเมื่อคืนฝันว่าเขาเอาทองมาแจก ทองเป็นทองคำเด้
ค่ะ
มันเป็นสร้อยๆบ่แม่นทองแท่งดอก
ค่ะ
เป็นสร้อยๆเอ้า
อืม
ก็ปันให้เจ้าแล้วเด้กล่องหนึ่งเพิ่นว่า มันมีอยู่ห้ากล่อง
ค่ะ
เขาเฮ็ดเป็นห้ากล่อง
อืม
ของเจ้าก็มีว่าซั่นหมอธรรมของเจ้าก็มีกล่องหนึ่งว่าซั่น อันกล่องใดให้ข้อยกล่องนี้ละว่าซั่น
อืม
เขาปั่นต่อกันเด้
ค่ะ
ห้ากล่องก็สิปั่นต่อกันเลย
อืม
ของหมอธรรมกล่องหนึ่ง อ้าวฝันดีอยู่ตัวนี่ซั่นดอก
ค่ะ
แต่เก่าเขาว่าอั่นคันฝันเห็นทองคำนี่ ลางคนเขาก็ว่า สิมีลูกเอามีลูกได้จั่งใดเมียก็บ่มีลูกก็บ่มี <laughs> สิมีลูกได้จั่งใดอันนี้นะ
ค่ะ
เมียก็บ่มีลูกก็บ่มีสิไปมีลูกได้จั่งใดก็ว่าผู้เฒ่าโบราณเนาะว่าเนาะ
ค่ะ ค่ะ
คันฝันได้ทองคำว่าสิมีลูกพู้นนะ
ค่ะ
อันนี้หมอธรรมบ่มีลูกมีเมียมันก็บ่ มีลูกดอก ความเชื่อของคนเนาะ
ค่ะ
เขาก็เว้าไปจั่งซั้นล่ะแต่ว่าฝันได้ทองอีหลี
ค่ะ
ทองคำบ่ล่ะมันเป็นเส้นๆสร้อยๆแหม
อืม
ของหมอธรรมก็กล่องหนึ่งเขาปั่นต่อกัน
อืม
เลยมาเว้าสู่อาจารย์ต้นเศรษฐีฟัง
ค่ะ
เพิ่นว่าสิบ่ถูกเลขอยู่บ่เฮาว่าซั่น
อืม
<laughs> เพิ่นว่า มันอาจ จะแม่น
อืม
ก็ได้
ค่ะ
แต่ว่าเลขนั่งนั่น ว่าเพิ่นนั่งกรรมฐานมานั่งคู่มืออยู่ดอก แต่ว่าไปนั่งเอาเลขนี่มันต้องได้อธิษฐานเอาเด้ไปตั้งคู่ตั้งค่าย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ที่ผ่านมานึงหั่นก็แม่นช่องไหนเนี่ยผมว่า มาถ่ายก็ได้เลขก็287
อืมค่ะ ค่ะ
มันก็ไปออกกัน92พุ่นบัดนี้
ค่ะ
คันมันซื้อกลับไปกลับมามันก็เป็น82เท่านั้นมันเลยข่อยว่าเคยขึ้นแต้มหนึ่งมันบ่ใครลงดอก
ค่ะ
บาดนี้งวดนี้ข่อยฝันว่าได้ทองหากกองเขาแบ่งให้ข่อยกองเดียว
ค่ะ
เขาแบ่งเท่ากันเบิด
ค่ะ
มันสิเป็นเลขอยู่บ่หรือจังไดนี่ล่ะ
อืม
คันมันฮะ
คันเป็นนิมิตคันเป็นฝันแบบนี้อีพ่อสิตีเป็นตัวใดเนาะค่ะ
คันว่าหานี่ติ
ค่ะ
คันหากองได้เขาปั่น
ค่ะ
ก็สิตีง่ายๆตัวเนาะก็ว่าหากองก็ต้องเป็นหาละ
ค่ะ
บ้านให้กองหนึงที่ครับ
เขาให้ข่อยกองหนึ่ง
ห่วยปีหนึ่งหาว่าหาหนึ่งยังซั่นแหล้วเนาะ
อืม อืม
บ่เลขข่อยมันบ่เคยมากงลางเที่ยลางเที่ยก็มากง
อืมมัน
อ๋อครับ
มันเคยขึ้นแต้มหนึ่ง
สิขึ้น ขึ้นมันว่าขึ้นแต้มแต่ว่าบ่ลง
เอ้า เห็นบ่บางหั่นน่ะ
อืม
ไปให้เขาเจ้าไปชุดเดียว
อืม
287คันซื้อเป็นกลับไปกลับมามันบ่ล่ะคือจังเลขวินคือจังจานว่านี่
อืม อืม
มันก็กินแค่82นั่นคือแต้มหนึ่งก็เป็น92ตอนนั้น
ค่ะ
<coughs> บาดนี้ ไอ้หากอง ถ้าจะตีตรงๆตัวมันก็เป็น51มันบ่ล่ะ
ค่ะ
แต่ว่า ข่อยว่ามันสิบ่เป็น51มันสิเป็น52
โอ
อืม้
52 52
อืม
มันเป็น52 ว่าหมอทำให้52ก็แล้วกัน
อ๋อ
ค่ะ
หมอทำให้52
มั่นใจจักเปอร์เซ็นต์อัน52นี่พ่อ
อันมันมี1เด้อตั้งหน้ามัน
อืม 1 152
1 152
โอ้เพิ่นให้152เลยครับ
อืม อืม
นี่เท่านั้นเรียกว่าทำ
อืม แข็งๆเลยเนาะ
นี่เท่านั้น
อืม อืมเม็ดเดียวเม็ดเดียวรวยเลยแม่นบ่พ่อ
นี่ละ152น่ะ
อืม
คันออกก็คันออกก็ออกกงตัวไปเลย
ค่ะ
152เลย
ค่ะ อืมบ่ต้องกลับต้องปีนยากเลย
บ่ต้องไปกลับดอกเลขว่าถ้ามัน
อืม
ไปกลับเฮ็ดหยังเลขว่าถ้ามันลางเที่ยดังมันเรียงตัวให้เลยเด้
อืม อืม อืมส่วนมากนี่ถ้าเข้าสามตัวตรงๆนี่มันสิเว้นห่างปานใดค่อยเข้าสามตัวตรงๆเลยพ่อ
เห็นชัดเจน
เออ
หากเป็นมันก็เป็นบางภูมิบางทีเด้
ค่ะ
บางภูมิใดที่ว่าแม่นๆนั่นเขาก็บ่พาเข้าไปจักเที่ย
ค่ะ
ตั้งแต่ก่อนเคยไปนำมันจารย์ปู่785ล่ะเคยไปนำกันตลอดไปเลขนำกันมาเป็นเกือบเป็น200งวดพุ่นล่ะไปตั้งแต่ไปกับเรานั่น
อืม ค่ะ อืม อืม
บาดนี้มองว่าหมองใดตะกี้ไปนำจารย์ขุน
อืม
พุ่นฮอดโคราชเชียงสางก็ไป
ค่ะ
ฮอดภูพานก็ไปกับหมวดพญาเล็ดอยู่อั่นดอนเจียงนี่
ค่ะ ค่ะ
กับเสียจ้อยนั่น
ค่ะ
มันก็แม่นเด้เข้าไปมองพุ่มแข็งๆข้อยก็ได้
อืมสามตัวตรงเลย
ไปหม้องใดมันแข็งๆแล้วก็แม่นๆนั่นได้เร็วพร้อม
อืม
เขาบ่พาไปบัดจันทร์ถึงว่า อยู่นำกันนี่คันได้รถแล้วสิพาไปดอกจากไปหม้องใดบ่ได้รถแล้วบ่พาข้อยไปจักเที่ยบัดนี้
ว่า <laughs> เอาเดี๋ยวสิไปบอกจันปู่เฮิมอยู่ดอกว่าพาไปแน่ว่าซั่น
บ่อยู่นี่ก็มีรถอยู่อาจารย์ต้นพาไปเพิ่นว่า
ค่ะ
แต่ว่าอันนี้เว้ากันไปเพิ่นว่าไปซื่อๆเพิ่นบ่พาไปจักเที่ย
ค่ะอืม ค่ะ
มี
ค่ะ
แต่ไปอันสกลแล้วว่าหันว่าไปเอานำมันผีแปดศอกนั่น
อืม ค่ะ
มันก็บ่เข้ากงตัว
อืม มันเข้ารถ
จังว่าหมอธรรมว่า แฟน FC หม่องใดว่าแม่นๆ
ค่ะ
บอกแหน่
มองได้เค็ดๆโค้งๆว่าเท่าไปเนาะ
บอกมาแหน่
อืม สิไปนั่งเอาแม่นบ่พ่อสิไปนั่งเอา
สิไปนั่งเอา
แต่ว่ามีคนอยู่แถว ชลบุรีติดต่อมาอยู่เดี๋ยว คันมีหม่อง
บอกได้ว่าคักๆบอกมาเลย
เออ เขาเจ้าว่าอั่นไปอยู่ใกล้บ่ได้เด้ยันตกน้ำเลยเด้
บอก โอ้ยนั่นแหละยังมัก
สิเนาะ สิได้พาหมอธรรมไปเอาได้บ่เนี่ย
เขาไปอยู่ระยองนี่เขาว่า
อืม
น้าแม่นางอีหยังก่อน ที่ไปน้ำเรือแม่อย่านาง
ค่ะ
เขาว่ามานั่งตรวจปวดอยู่นี่ชั่วมือว่าซั่น
อืม
มาผมสินั่งเองซั่นดอก
ค่ะ
ผมบ่ย้านดอกแม่อย่านางว่าซั่น
ค่ะ
เขาก็ไปนั่ง
อืม
เพิ่นก็บ่ให้เลข
ค่ะ
แต่ว่าอาจจะหยอกอยู่เพิ่นบ่ให้เลข
เออ อืมมานั่งหยอกซื่อ
มาหยอกมาหยอกมาอันนี้หลอนซื่อๆว่าบ่ให้เลข
ๆอืม ค่ะ
แม่อย่านางก็ได้
ค่ะเอา FC
คือไปวัดซุหม่องล่ะแฟน
อืม
FC ว่าหม่องใดคักๆบอกมาเลย
อืมบอกมาเลยเนาะค่ะหมอธรรมสิไปนั่งไปขอเนาะเฮาไปขอ
เออ เออ
อืม
หม่องใดแม่นๆบอกมาเลย
ค่ะแต่ว่า152นี่คือมั่นใจ100%
ก็มันได้จังซี่
มันได้จังซี่เนาะ
ที่เขาบ่เข้าก็ต้องเบิ่งวันนี้ก่อน
พิจารณาเบิ่
เออ
งพิจารณาเบิ่ง
แต่ว่าให้หมอทำให้152นี่ล่ะ
ค่ะ
<laughs> เออ
เด็ดๆเม็ดเดียว152 เนาะโอ้หมอท่ามันให้
เออนั่นล่ะนี่ล่ะ
อืม ถ้าเฮาเล่นนี่เฮาก็บ่ต้องกลับหน้ากลับหลังเลยเนาะ
บ่ต้องกลับบ่ต้องกลับเลย
อืม ถ้ามาคือถ้าลั่นก็คือลั่นเบิดเลย
ซื้อไว้เลย
เออ
ลั่นเบิดทั้งสาม
นั่นล่ะเออ
ก็คือความมั่นใจของพ่อหมอธรรมเพิ่นเนาะค่ะพี่น้อง
บ่ต้องกลับ คันเข้าก็คือเข้าตรงๆเลยล่ะ
อื
อ๋อครับ
ม เขาก็เข้าตรงๆ
มาก็มาตรงทั้งสามตัวเลยนะครับเนาะ
อ้อ
ค่ะบัดนี้
เออ
ก็นั่งปฏิบัติคู่มืออยู่แม่นบ่พ่อ
นั่งปฏิบัติคุมื้ออยู่มันก็เป็นหม้องแม่นหม้องบ่แม่นนะ
ค่ะ
บางหม้องมันก็แม่นคักอีหลีเดะก็ได้เร็วพร้อมลางหม้อง
ค่ะ ค่ะ
บางหม้องมันก็บ่แม่น
ค่ะ
พอทำมันก็ถือว่าฝันดีเนาะได้ท่องเนาะ
ค่ะ
เออฝันว่าได้ทองห้ากล่องพุ่นเดะเขาแบ่งให้ข้อยกล่องหนึ่ง
ค่ะ อืม ค่ะอืม
ฝันแสดงว่า ฝันดี
อืม
ฝันจะขึ้นพอ
ฝันเมื่อคืนวานนี่
อืมฝันเมื่อคืนวานนี่
อ๋อ
ฝันดีค่ะถือว่าฝัน มีห้ากล่องเขาแบ่งให้กล่องหนึ่ง
เขา เออ
แล้วสองเลยบัดนี้พ่อ
เลขข่อยมันบ่เคยมาตรง
โอ
ขาลัง้ คันเห็นชัดเจนมันจังมาตรง
โอ้
อันนี้ก็เพียไว้แต้มหนึ่ง
โอ้เพียไว้แต้มหนึงอืมอืมอืม
อ๋อ
เห็นว่าวังหัน
อ่า
คันมันซื้อ6ประตูจังซี่มันก็ตึก ได้เลื่อนขึ้นแต้มหนึ่งมันก็เป็น92วังหัน
ค่ะอืม ถือว่าใกล้เคียงสุดๆแล้วเนาะพ่อเนาะ
มันบ่แม่นคักมองแม่นคักก็เคยมีเด้เคยมีได้เร็วพร้อมก็มี
อืม ค่ะ ค่ะ
ครับผม
จังว่าบอกคนแฟน
อืม
FC ว่ามองใดคักๆบอกมาเลย
อืม อืมบ่ผ่านว่าคันภูมิเพิ่นแข็งเพิ่นแห้งอีหลีนี่ได้แท้
ได้
อืม
เร็วพร้อม
ได้เร็วพร้อมอืมเพิ่นสิบอกเราเลยบ่พ่อคันเฮา
อืม
เขาสิมาบอกเลย
อืม
หาลางคนเขาก็บ่หาลางภูมิหาลางภูมินั่น เขาจะบ่บอกเป็นโต เขาจะย่างมาฮ้องใส่หูเลย
อืม อืม
โอ้ครับผม
อืม
คือจังอยู่หน้าพอปู่ พ่อใหญ่สมยานี่
อืม
คือจังหน้าพอสมยาเนี่ยเขาว่าเด็กน้อยบักไปยิงหายิงหนูนำเข้าไปบ่ได้
ค่ะ
เขาย้านเขาบ่กล้า
อืม
มีผู้เดียวตอนโตอยู่แถวนี้ต้องให้หมอธรรมมานั่งว่าซั่นข้อยเลยไปนั่ง
ค่ะ อืม
ผีตัวนี้มันคือเป็นเจ๊กนี่เด้มันขัดหลังมือขัดหลังมันย่างกลับไปกลับมาอยู่
ค่ะ อืม อืม
3เที่ยว
อืม
ห้วยคือสิไปย่างหยังโดนแต่ข้อยว่ามาบอกทำไมว่าซั่น
อืม
มันละมาฮ้องใส่หูข้อย
อืม
โอ้ยบัก2 2 4เอ้ยว่าซั่น
อืม
มันฮ้องใส่หูข้อย
อืม
ข้อยก็เลยเซาข้อยออกมาหาหมอซุมมันถ่าอยู่รถ
อ๋อ
เพิ่นว่าจั่งใดล่ะข้อยว่าบัก24เอ้ยว่าซั่น มันก็ออก24อีหลีเด้ นั่นแหละหม้องมันแข็งๆหม้องมันแม่น
อืม ค่ะ
ครับผม
ๆได้ทันทีเลยบ่โดนซ้ำจังว่าบอกแฟน
อืม
FC ว่าหม้องใดแน่ๆบอกมาเลย
ค่ะสิไปเนาะพ่อเนาะ
อ๋อเนาะอ๋อ
<laughs> เออ
ค่ะเอาวันนี้ก็สิรบกวนเวลาอีพ่อหมอธรรมเฮาส่ำนี้เนาะค่ะขอขอบคุณอีพ่อหลายๆเด้อค่ะที่แบ่งปันแนวทางค่ะพ่อค่ะ
เออ เออครับ ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
คร
คัรับ
บขอบคุณ
ขอบคุณ
ผมคร
ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ับผม
อืม
ค่ะพี่น้องป้องปายค่ะนี่ก็ตัวเด็ดตัวดีเนาะค่ะจากอีพ่อหมอธรรมเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องค่ะเม็ดเดียวแข็งๆรวยเลยเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะตัวเลขทุกตัวเขาได้ลุดได้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ ใต้เกาะใต้ตองให้ดีเนาะค่ะพี่น้องค่ะก่อนลงทุนเนาะค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะค่ะคลิปนี้เนาะค่ะแม่นพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะสิคิดสิ่งหนึ่งประการใดก็ขอให้ประสบความสำเร็จทุกอย่างเนาะค่ะพี่น้องเนาะให้มีแต่คำว่าเฮงเฮงรวยรวยสุขภาพแข็งแรงทุกทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ